สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวกาฬสินธุ์ Channel เนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็จะพามาวัดค่า pH ในดินเนาะค่ะก่อนที่จะปลูกฝรั่งเฮาจะต้องรู้ว่าค่า pH ในดินของเฮาอ่ะอยู่ที่เท่าใดเนาะค่ะไปชมกันเลย หน้าตาของเครื่องวัดค่า pH ของเฮาก็จะใส่แบบนี้เนาะค่ะหาซื้อได้ทั่วไปนะคะใน Lazada มีหมดนะคะเครื่องละร้อยกว่าบาทเนาะฉะนั้นก่อนที่เฮาจะปลูกต้นมักซิดานี่เฮาจะต้องมาวัดค่า pH เฮาก่อนว่า ค่าดินของเฮาอ่ะอยู่ที่เท่าใดเนาะเพื่อเฮาจะได้บำรุงถูกต้องเนาะค่ะค่า pH ที่เหมาะสมที่จะปลูกต้นมักซิดานี่ก็คืออยู่ที่ห้าถึงเจ็ดเนาะค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีค่า pH ที่ดีเนาะค่ะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เนาะค่ะพืชแต่ละอย่างมันก็จะมักดินบ่คือกันเนาะแต่ของต้นฝรั่งเนี่ยคือมันสามารถปลูกได้ในค่า pH อยู่ที่ห้าถึงเจ็ดเนาะค่ะเราสามารถปลูกได้ ให้เราเบิ่งแถบตรงกลางเนาะค่ะนี่ที่เขียนที่ว่า pH เนาะค่ะค่า pH ก็อยู่ที่หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงสี่ที่เป็นแถบสีแดงนี่ก็คืออ่าดินจะมีรส ดินจะเป็นกรดเนาะค่ะดินเป็นกรดก็คือจะ ก็คือดินเปรี้ยวอะค่ะ แล้วก็จากสี่ถึงเจ็ดตรงแถบสีเขียวตรงนี้คืออยู่อยู่ในค่ากลางที่สามารถปลูกพืชได้เนาะค่ะแต่ว่าเราต้องมาเบิ่งว่าพืชแต่ละชนิดน่ะมันเหมาะสมที่จะปลูกกับค่า pH ที่เท่าใดเนาะค่ะซึ่งพืชแต่ละชนิดน่ะมันจะมักบ่คือกันฉะนั้นเราจะก่อนที่เราจะปลูกพืชเราจะต้องมาศึกษาตรงนี้ก่อนว่าเราปลูกพืชหยังค่า pH ที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าใดจะเฮ็ดให้พืชผักเรางามเนาะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแถบสีเหลืองเนาะค่ะตรงนี้ค่า pH เจ็ดขึ้นไปเนาะค่ะก็คือดินมันเป็นด่าง ดินเป็นด่างนะคะตรงนี้ วิธีแก้วิธีวิธีแก้ของดินเป็นด่างเนาะค่ะเราจะต้องเติมพวกอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเนาะค่ะนี่ส่วน ถ้าเกิดว่าค่า pH ของเราเป็น กรดเนาะค่ะหรือดินเปรี้ยวตรงนี้เราจะต้องเติมพวกปูนขาวพวกโดโลไมต์เนาะค่ะหรือขี้เถ้าก็ได้เนาะค่ะที่หาง่าย ตามบ้านเฮา เนาะค่ะเฮาก็เอาขี้เถ้าใส่ก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวเฮาจะมาวัดกันว่าที่สวนเฮาค่า pH อยู่ที่เท่าใดค่ะ อยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ นี่ค่า pH อยู่ที่เจ็ด เครื่องนี้จะสามารถวัดวัดได้สามอย่างเนาะค่ะก็มีค่าแสงความชื้นแล้วก็ค่า pH ในดินเนาะค่ะ ค่า pH ของเฮาก็จะอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งแถบตรงกลางนี่เด้อค่ะเบิ่งเบิ่งแถบนี่ แถบนี้นะคะ pH ข้างบนนี่จะเป็นวัดความชื้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นค่า pH เราก็จะวัดแค่ค่า pH เนาะค่ะ ถ้าความชื้นเราจะต้องปรับโหมดใหม่ ปรับมาตรงกลาง อันนี้คือค่าความชื้น ก็ ยังถือว่าได้อยู่เนาะค่ะ ค่าความชื้น อันนี้ก็คือค่า pH อันนี้เป็นความชื้น อันนี้ ค่า pH ของเราเกือบเกือบเกือบเจ็ดเนาะค่ะก็ยังได้อยู่เนาะค่ะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่น้ำท่วมมาแล้วหนึ่งอาทิตย์เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาวัด ค่า pH หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นี่ ค่า pH จะอยู่ที่เท่าใดเนาะค่ะ วัดบริเวณที่น้ำลดก่อน ตรงนี้ ก็ยังอยู่ที่เจ็ดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหม่องใหม่ ก่อนก่อนที่เราจะไปวัดตรงอื่นเราจะต้องทำความสะอาด การการวัดก่อนเนาะค่ะ การวัดการวัดตรงนี้ค่ะเราจะต้องทำความสะอาดก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปวัดตรงที่ มีน้ำเราบ่สามารถวัดวัดค่าน้ำได้เนาะค่ะ อันนี้บ่เป็นเครื่องวัดค่าน้ำ เราเสียบลงในน้ำเลยเนาะค่ะเราจะวัดเบิ่งค่าความชื้น อันนี้ค่า pH จะอยู่ที่เจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดมาที่ความชื้น ตอนนี้ค่าความชื้นก็จะอยู่ที่ ที่หกเนาะค่ะ อันนี้ค่าความชื้นยังยังได้อยู่ ค่ะก็จะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะค่ะสำหรับการใส่พวกสารชีวภาพต่างๆเนาะค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นในคลิปหลายๆคลิปที่เพิ่นสอนให้ใส่พวกน้ำหมักเนาะค่ะที่น้ำหมักป้องกันพวก เพลี้ยพวก ศัตรูพืชต่างๆนะคะที่ใส่น้ำส้มสายชูผสมในการฉีดนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเฮาวัดค่า pH ของเฮาแล้วมันเป็นกรดนะคะบ่แนะนำให้ใส่นะคะบ่แนะนำให้ใส่น้ำหมักที่มีสารผสมของน้ำส้มสายชูเพราะว่าเฮาเสียมันจะเฮ็ดให้ดินของเฮามันเป็นกรด หลายกว่านี้เนาะค่ะแล้วก็ดินที่มันเป็นด่างอะค่ะเฮาบ่บ่แนะนำให้ให้ใส่ขี้เถ้าเนาะค่ะบางคนก็จะเบิ่งคลิปมาว่าใส่ขี้เถ้าแล้วเฮ็ดให้พืชผลไม้เฮาหวานเนาะค่ะก็จะมาใส่แต่หากดินเฮามันเป็นด่างอยู่แล้วคือบ่แนะนำให้ใส่เนาะค่ะเพราะว่าขี้เถ้ามันนั่งจะเฮ็ดให้เป็นด่างเนาะค่ะฉะนั้นก่อนที่เฮาจะใส่ จะใส่สารอิหยังเสียให้ต้นไม้เฮาอะเฮาจะต้องตรวจสอบดินเฮาเบิ่งก่อนเนาะค่ะก็คือ คลิปที่เพิ่นเฮ็ดมาก็มีประโยชน์อะค่ะแต่ว่าเฮาจะต้องรู้ว่าดินเฮาอะเป็นดินประเภทใดก่อนเนาะค่ะอันนี้ฝาก ฝากเกษตรกรฝากเพื่อนๆเนาะค่ะไปตรวจสอบดินเจ้าของเบิ่งก่อนเนาะค่ะเพื่อว่าจะได้บ่ต้องเสียเวลาปลูกไปโดนแล้วก็ยังบ่งามขึ้นเนาะค่ะมันเฮ็ดให้เสียกำลังใจเนาะฉะนั้นสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ